มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ไมโครฟูลมูน ดูดวงจันทร์ไกลโลกที่สุดในรอบปีค่ะ วันที่ 18 มกราคม 2565 มีรายงานว่างานประชาสัมพันธ์และสื่อสาร องค์กรงานประชาสัมพันธ์และสื่อสาร องค์กรสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม เปิดเผยว่าวันที่ 18 มกราคม 2565 ดวงจันทร์เต็มดวงไกลโลกที่สุดในรอบปี หรือที่เรียกว่าไมโครฟูลมูน ดวงจันทร์เต็มดวงจะมีขนาดปรากฏเล็กกว่าปกติเล็กน้อย สังเกตการได้ตลอดทั้งคืนค่ะ โดยนายศุภฤกษ์ คฤหานนท์ หัวหน้างานบริการวิชาการทางดาราศาสตร์นะคะ เผยว่าวันนี้ 18 มกราคม เป็นคืนจันทร์เต็มดวงที่ดวงจันทร์จะโคจรอยู่ในระยะไกลโลกมากที่สุดในรอบปี หรือที่เราเรียกว่าไมโครฟูลมูน ระยะห่างจากโลกประมาณ 401,011 กิโลเมตร คืนดังกล่าวจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวงมีขนาดปรากฏเล็กสุดในรอบปี เริ่มสังเกตดวงจันทร์ได้ด้วยดวงตาเปล่านะคะ ทางทิศตะวันออก หลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เวลาประมาณ 18:30 น.เป็นต้นไปจนถึงรุ่งเช้าค่ะ อันหนึ่งนะคะ ดวงจันทร์อยู่ตำแหน่งไกลโลกที่สุด หรือใกล้โลกที่สุดอาจจะไม่ใช่วันที่ดวงจันทร์เต็มดวงก็ได้นะคะ แต่ว่าวันที่ 18 มกราคม 65 เป็นวันที่ดวงจันทร์เต็มดวง และอยู่ในตำแหน่งไกลโลกที่สุดในปีนี้พอดีค่ะ จึงเรียกว่าไมโครฟูลมูน ส่วนดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปี 2565 จะเกิดขึ้นในวันที่ 14 กรกฎาคม 2565 ที่ระยะห่างจากโลกนะคะ 357,411 กิโลเมตร วันดังกล่าวจะมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง มีขนาดปรากฏใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ